7 ข้อคิดดีๆ ที่คุณได้ฟังแล้วจะรู้สึกโชคดี ชีวิตที่ต้องเดินผ่านเวลาที่นับถอยหลังทุกวินาที เราจึงต้องใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด อย่าปล่อยมันผ่านไปกับความทุกข์ จงตื่นมาทุกเช้าด้วยอารมณ์ที่สดใส มองหาสิ่งดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ แล้ววันนั้นสิ่งดีๆก็จะตามเข้ามาในชีวิต ข้อที่ 1 เมื่อใดที่เราถูกเอาเปรียบ ให้หัดปล่อยวาง หากเรากำลังรู้สึกว่าเราถูกเอาเปรียบอยู่ อย่าไปเก็บมาคิดเล็กคิดน้อย ให้เหนื่อยหน่ายใจ จงปล่อยวางไปบ้างในบางเรื่องที่มองข้ามผ่านได้ อะไรไม่เหนือบ่ากว่าแรง ยอมได้ก็ยอมไป ให้ใจเรามีความสุขก็เพียงพอ ข้อที่ 2 จงมีความสุขกับสิ่งง่ายๆ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัว จงมองดูหาความสุขกับสิ่งเหล่านั้นให้เจอ เพียงแค่ยังกินข้าวได้ มีข้าวกินอิ่ม มีที่จะนอน และนอนหลับสบาย ไม่ได้ไปตากแดด ตากลม ตากฝน มีเสื้อผ้าสวมใส่ มีคนรัก คอยอยู่ข้างๆ คอยดูแล คอยห่วงใยกัน แค่นี้ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ความสุขที่ได้จากสิ่งเล็กๆเหล่านี้ ถ้ามองหาให้เป็นเราก็จะมีความสุขได้ ข้อที่ 3 อย่าใช้เวลาไปกับความโมโห อย่าไปเสียเวลาที่จะโมโหหรือโกรธใคร เพราะมันไม่มีประโยชน์ เสียทั้งพลังงานชีวิตและยังเสียเวลาในชีวิตอีกด้วย เราควรใช้เวลาที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าที่สุด เพราะเวลาในชีวิตนั้นเรามีจำกัด อย่าตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย ข้อที่ 4 เมื่อมีคนทำให้เราเสียใจ ให้ลองปล่อยมันผ่านไป หากเราจะต้องเสียใจกับการกระทำของคนอื่นบ่อยๆ เราควรต้องหันกลับมาดูแลหัวใจของเรา ลองปล่อยไปตามที่มันควรจะเป็น แล้วหันกลับมาทบทวนตัวเองใหม่ เพราะสุดท้ายในโลกใบนี้ ก็ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป แม้แต่คนที่รักเราที่สุด สุดท้ายวันหนึ่ง ก็ต้องจากเราไปอยู่ดี ไม่รูปแบบใดก็รูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เวลาที่อยู่ด้วยกัน จงใช้ชีวิตให้มีความสุขน่าจะดีกว่า ข้อที่ 5 ไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อย่ามัวแต่หาคนที่ทำความผิด เพราะไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิด ลองมองดีๆจะพบว่า ถูกใจใคร กับไม่ถูกใจใครมากกว่า ต่อให้ทำผิดแต่ถ้าถูกใจยังไงก็มองว่าถูก และต่อให้ทำถูกแต่ไม่ถูกใจยังไงก็ผิดอยู่ดี ฉะนั้นอย่าเอามาใส่ใจ ไม่มีใครถูกใจได้ทุกเรื่อง แม้แต่เราเองบางครั้งก็ยังไม่ได้ดังใจเราเองเลย ข้อที่ 6 สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ต้องรักษาไว้ให้ดี หลายคนที่เกิดมาอาจจะปรารถนาที่อยากจะมีเงินทองมากมาย เพื่อความสุขสบาย แต่เราทุกคนก็สามารถมีความสุขบนความเรียบง่ายได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเศรษฐี การมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้นสำคัญมาก ต่อให้มีเงินมากมายก็ซื้อสุขภาพที่แข็งแรงไม่ได้อยู่ดี แล้วจะมีมากมายไปทำไม ถ้าต้องนอนอยู่โรงพยาบาล ข้อที่ 7 เมื่อใดที่รู้สึกกุ้มใจ ลองหายใจเข้าลึกๆ หากรู้สึกว่าชีวิตช่วงนี้มีแต่ความกัดกุ้มใจมากเหลือเกิน ไม่รู้จะเอามันออกไปได้อย่างไร ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วมองดูเวลาที่มันเดินอยู่ นับถอยหลังลงไปเรื่อยๆทุกวินาที ฉะนั้นจงสร้างกำลังใจให้ตัวเอง กำลังใจที่ดีที่สุดต้องมาจากตัวเราเองนี่แหละ ขอบคุณบทความดีๆจาก บิดคาเทค